สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปอ่านดวงความรักร้อนๆนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับชาวลัคนากุมหรือราศีกุมนะคะ ช่องของพี่นารานะคะ ยึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ ยี่สิบ มกราคมถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับใครที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ใน ราศีกุมก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะที่รัก การอ่านดวงเป็นการอ่านโดยภาพรวมนะคะ ไม่เหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับพี่นารานะคะที่รักสำหรับใครที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวพี่นาราจะแปะลิงก์ในการหาลัคนาไว้ให้นะคะ ด้านล่างคลิปนะคะ ก็ลองไปหาลัคนาดูเนาะซึ่งในการหาลัคนาจะต้องทราบวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่แน่ชัดนะคะ แล้วก็จังหวัดที่เกิดนะคะ แล้วก็ลองไปหาลัคนาดูเนาะซึ่งการดูดวงเนี่ยช่องพี่นาราจะยึดลัคนาเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าราศีก็สามารถดูประกอบได้นะคะที่รัก สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปที่พี่นาราจะอัปโหลดให้ใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ ที่รักจ๋า เอ่อ <coughs> การอ่านดวงของช่องพี่นะพี่จะเป็นการอ่านดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งพี่ก็จะอ่านดวงดาวให้ก่อนคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดไพ่ให้ด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ดาวอาทิตย์จะสถิตอยู่ในราศีมังกรเนาะดาวอาทิตย์จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ของคุณเนี่ย จะบอกว่าสำหรับใครนะที่มีความรักที่ไม่ชัดไม่เจนหรือมีความรักแบบแอบๆหรือมีอะไรที่แบบ เรียกได้ว่าแอบทำอะไรไม่ดีไว้นะระวังนะคะ ความลับจะถูกเปิดเผยได้นะคะ เพราะว่าเรือนที่ สิบสองเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรือนแห่งความลับนะคะ เรือนแห่งศัตรูลับ หรือการแอบทำอะไรลับๆหรือการแอบทำอะไร เบื้องหลังหรือการทำงานเบื้องหลังนั่นหมายความว่าเมื่อดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนที่ สิบสองเนี่ยให้นึกถึงพระอาทิตย์เนาะมันจะส่องแสงสว่างขึ้นมาในมุมมืดเนี่ยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ชัดไม่เคลียร์มันจะชัดจะเคลียร์แล้วก็ความลับหรือศัตรูลับก็จะถูกเปิดเผยได้นะคะ เราก็จะรู้ว่าใครคิดดีกับเราใครคิดไม่ดีกับเราใครทำอะไรไว้เราก็จะรู้นะคะ ในเรื่องของ ความรักเนี่ยดาวศุกร์นะคะจะสถิตอยู่ใน ราศีธนูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยในวันที่ ในวันที่แปดนะคะ วันที่แปดมกราเนี่ยเดี๋ยวดาวศุกร์ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้เนาะวันที่แปดมกราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ แสดงว่านะคะตั้งแต่เดือนกลางเดือนธันวาเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ จนถึงประมาณต้นเดือนมกราเนี่ย สำหรับคนโสดนะความรักมีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะเจอจากการที่เพื่อนฝูงแนะนำมาให้ หรือการได้ไปออกงานสังคม หรือการได้ไปเจอกลุ่มคนมากๆนะมีโอกาสเจอมากๆนะคะที่รักสำหรับคนมีคู่นะคะ ตอนนี้ดาวศุกร์มันทำมุมถึงดาวจันทร์ซึ่งดาวจันทร์จะอยู่ในเรือนที่สามของคุณนั่นหมายความว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะพบรักจากการเดินเอ่อ พูดผิด คน คนที่มีคู่จะเป็นในลักษณะที่ความรักเนี่ยเรียกได้ว่าหอมหวานหอมหวน เรียกได้ว่า จะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มันรู้สึกว่าตึงๆกันเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเริ่มคลี่คลายขึ้นอาจจะมีการชวนกันไปเที่ยวระยะใกล้ๆชวนกันเดินทางไปต่างจังหวัดชวนกันไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็มีโอกาสที่จะวางแผนทำในเรื่องนั้นได้ สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นก็เช่นเดียวกันนะคะความรักที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าผ่านมาเนี่ยมันมันรู้สึกว่าคุยกันไม่เข้าใจรู้สึกกันคุยกันไม่รู้เรื่องรู้สึกแบบหงุดหงิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันก็จะเริ่มคลี่คลายขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้นะคะมันทำมุมที่ดีถึงดาวจันทร์ซึ่งอยู่ในเรือนที่สามของคุณเนาะ มีโอกาสมากๆแหละที่จะได้ปรับความเข้าใจกันก็ลองชวนกันนะไปเที่ยวดูนะคะจากที่มันแบบไม่สวีทวีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะความรักมัน เขาเรียกอะไร attraction หรือความดึงดูดมันมันไม่มีแล้ว passion มันเริ่มมันเริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ไปเติม passion กันนะคะที่รักจ๋า ทีนี้เนี่ยนะคะ ในเรื่องของอย่างที่พี่บอกเนาะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะจนถึงวันที่แปดมกราแล้ววันที่แปดมกรามันก็จะย้ายมาตรงนี้ซึ่งเรือนที่สิบสองเนี่ยระวังเหมือนกันเนาะว่าคนที่มีคู่นะคะถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาเนี่ยถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ไม่ควรรับใครเข้ามานะคะมันเป็นเรือนแห่งเรียกได้ว่าความลับแบบแอบๆถ้าเป็นในลักษณะที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นความลับที่ไม่อยากให้ใครรับรู้ว่าเราคบกับใครเป็น เป็นในลักษณะที่ว่า ความลับที่แบบไม่ไม่ไม่อยากป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าฉันคบกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าความรักขอให้รู้แค่เราสองคนอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับคนโสดนะคะคนที่เข้ามามีโอกาสที่จะมีมาเหมือนกันแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะคนที่เข้ามาเนี่ยให้เช็คดูดีๆว่าโสดจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเรือนที่สิบสองมันเป็นเรือนแห่งอะไรที่มันแบบลับๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเช็คดูดีๆนะคะว่าเขาเคลียร์ไหมเขาชัดเจนไหมเขาเลิกกับใครไหมเขามีใครอยู่หรือเปล่านะก็ต้องเช็คดูดีๆด้วยนะคะอันนี้เป็นในเรื่องของโหราศาสตร์ดวงดาวแต่ทีนี้สิ่งที่พี่อยากจะให้ระมัดระวังนะเนื่องจากว่าดาวอังคารเนี่ยมันอยู่ในเรือนที่สามแล้วมันทำมุมเล็งกับดาวพุธเนี่ยบางทีคำพูดคำจาของเราแล้วพี่ก็เลยจะบอกว่าแม้กระทั่งกับคนรักหรือกับเพื่อนฝูงเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบ มันอาจจะแบบมันเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะตรงกว่านี้แต่จะบอกว่ามันก็ยังมีความตรงอยู่แต่ว่ามันก็จะคลี่คลายขึ้นมันจะรู้สึกแบบซอฟต์ๆขึ้นด้วยนะคะ ต้องบอกว่าธีมนะคะของชาวลัคนากุมราศีกุมปีหน้าเนี่ยดาวใหญ่ๆจะย้ายเข้ามามีโอกาสมากๆนะ เรียกได้ว่าความรักเนี่ยความสุขสมหวังเนี่ยสำหรับบางคนนะคะคนที่ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นปีที่คุณได้เคลียร์ energy นะคะบางคนเนี่ยมีข่าวดีถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายเลยเพราะว่าดาวใหญ่ๆเนี่ยเช่นดาวพฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสมันเป็นดาวแห่งการ expansion ขยับขยายเนาะพอมันเข้าทับลัคนาของคุณให้นึกถึงการขยับขยายนั่นหมายความว่าคุณอาจจะขยับขยายตัวตัวเองขึ้นไม่ใช่อ้วนขึ้นนะคะหมายความว่าคุณอาจจะมีคนเพิ่มเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะมีคู่ครองอาจจะมีการแต่งงานสำหรับคนที่แต่งงานแล้วรอคอยการมีลูกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีเบบีได้เหมือนกันนะคะที่รักแต่ว่าในลักษณะที่ดาวเสาร์เข้ามาประกบด้วยเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่เรียกได้ว่า ความสำเร็จต่างๆนานาเนี่ยมันต้องผ่านบททดสอบนิดนึงเนาะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยกว่าที่เราจะได้อะไรมาเนี่ยต้องบอกว่ามันจะไม่ได้มาง่ายๆกันแล้วกันมันจะเป็นเรียกได้ว่าเหมือนเราทำแบบทดสอบตลอดเวลาแต่ได้นะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้ไม่ได้มาแบบโชคช่วยเหมือนเวลาพฤหัสมาอยู่โดดๆเนาะต้องบอกแบบนี้นะคะที่รัก เนาะ น่าจะครบแล้วแหละทีนี้เนี่ย เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาเนาะมันจะเป็นในลักษณะที่ดาวเสาร์กุมดาวพฤหัสกุมเสาร์เนาะซึ่งเข้าซีซั่นราศีกุมเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่เรียกได้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปข้องเกี่ยวกับความเชื่อจิตวิญญาณการที่แบบ สนใจในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรที่มันแปลกใหม่อะไรที่มันล้ำๆมากขึ้นก็ได้บางคนเนี่ยถามว่าสามารถผันตัวเป็นโหราศาสตร์ได้ไหมก็เป็นไปได้เนาะอันนี้พี่พูดนอกเรื่องให้สำหรับความรักนะคะที่รักอันนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงดาวเนาะประจำเดือน มกราคมนะคะทีนี้พี่ขอเปิดไพ่หน่อยความรักประจำเดือนมกราคมสำหรับชาวลัคนากุมราศีกุมจะเป็นอย่างไรคะ ความรักนะคะ สำหรับชาวลัคนากุมราศีกุมจะเป็นอย่างไรคะ มีคนบ่นพี่ว่าพี่สับไพ่นาน พี่ขออภัยนะเพราะพี่เป็นคนที่ถ้ารู้สึกว่า energy ถ้า energy อ่ะ มันไม่สัมผัสกับไพ่ได้พี่จะไม่อยากหยิบอ่ะเนาะ ต้องขออภัยพี่จะสับเล่นๆก็ได้นะที่จริงอ่ะแต่ว่าพี่ พี่ คือคุณรับฟังแบบขำๆนะแต่พี่ทายจริงจังนะพี่บอกก่อนนะ อืมพี่ต้องขออภัยเนาะอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนแต่ว่าพี่อยากจะให้ผลการทำนายมันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะคะ พี่ก็เลยจะสับไพ่ให้ละเอียดนิดนึงเนาะให้รับรู้ถึงพลังงานของไพ่มันผ่าน จะอธิบายยังไงเข้าใจไหลผ่านความรู้สึกผ่านตัวพี่นะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมบางครั้งพี่จะสับไพ่นานเพราะพี่มีความรู้สึกว่า energy มันยังไม่เข้าอ่ะ โอเค <coughs> The Emperor Ten of Wands Four of Pentacles Nine of Cups The Towers Ace of Pentacles พี่ขอโทษ น้องมาอยู่ตรงนี้น้องมาอยู่ตรงนี้ Six of Pentacles Strength Ace of Swords The last one Three of Pentacles โอเค สัมผัสได้ถึง energy สำหรับความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว สำหรับบางคู่ที่มีปัญหาอย่างที่พี่บอกเนาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถามว่าความรักความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานดีขึ้นไหมดีขึ้นนะคะ แต่ถามว่ามันดีแบบก้าวกระโดดไหมพี่ต้องบอกว่า มันจะเป็นในลักษณะเหมือนเชือกที่มันตึงค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันจะเริ่มอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะหย่อนขึ้นนะคะ แสดงว่ามันเริ่มผ่อนคลายไม่ได้อึดอัด เหมือนปีที่ผ่านมานะคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่ามันไม่ชัดไม่เคลียร์เนี่ยนะคะ มันมีความรู้สึกว่ามามาไปไปเหมือนจะตัดกันได้ก็ตัดไม่ได้ มันจะอยู่คาราคาซังกันอยู่อย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันเป็นไพ่ของ Four of Pentacles เนี่ยนะคะ มันมีความรู้สึกว่า มันจะมีการดึงดึงกันไว้อยู่อะถ้าใครผ่านมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เอ้ย หกสิบสี่ เนี่ย พี่กำลังจะบอกว่า มันก็มีโอกาสที่จะเป็นคู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่คู่อะที่ผ่านมามันมีโอกาสแบบว่ามันมีเรื่องที่ต้องให้จบไปแล้ว ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งจบมาได้ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันมี อย่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์ก็อย่างเรียกได้ว่าแบบ full moon เนาะ lunar eclipse อะค่ะ ความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยชัดเจนมากมันจะจบลง ซึ่งบางคนเนี่ยจบความรักความสัมพันธ์ในแบบปุบปับฉับพลันก็ได้เนาะที่ผ่านมานะคะ จบแบบไม่ทันตั้งตัวก็เลยนะสำหรับบางคนนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่า ก็พยายามฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหามาก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วคุณก็ เรียกได้ว่าคุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา บางคนเนี่ยฝ่าฟันมาได้แล้วแล้วอยู่ในสภาวะที่เรียกสภาวะที่เรียกได้ว่า มันโอเคแล้วสำหรับบางคน แต่ ก็ยังมีความรู้สึกว่า ยังเจ็บอยู่กับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่า ยังเข็ดอยู่กับความรักครั้งเก่า ครั้งเก่าก่อนนะ ถามว่าบางคนคนโสดนะที่ผ่านมาพี่ไม่แน่ใจว่าคุณเจอสภาวะที่ทำร้ายจิตใจอะไรคุณมานะ ซึ่งคุณมีความรู้สึกแบบ ใจหนึ่งก็อยากเปิดให้คนใหม่เข้ามา อีกใจหนึ่งก็ยังหวงความโสด คุณยังมีความแบบ ครึ่งครึ่งกลางๆอยู่นะ ในเรื่องของความรู้สึกที่จะเปิดใครใหม่เข้ามา เพราะว่าคุณยังมีความรู้สึกแบบ ยังเข็ดอยู่ก็ว่าได้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ The Emperor นั่นหมายความว่า ชีวิตคุณต่อจากนี้ในเรื่องของความรักโดยเฉพาะในเดือนมกราคมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เติบโตมั่นคงและชัดเจนแน่นอนนะคะ มันเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะชัดเจนเนาะบางคนเนี่ยอาจจะได้รับรู้อะไรก็ได้นะคะ อย่างที่พี่บอกเดี๋ยวมันจะมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนที่สิบสองบางคนจะได้รับรู้ความจริงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วมันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าที่คุณระแคะระคายใจหรือสงสัยมานานเนี่ยคุณจะได้รับรู้นะคะ มี The Tower เข้ามานะคะ บางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่า อยู่ในสภาวะที่ต้องเลือกกับบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนเนี่ยยังโอเคอยู่ก็ได้นะที่จะอยู่เป็นโสดนะสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดสำหรับคนมีคู่เนี่ยพี่มองว่าในสภาวะที่ผ่านมาเนี่ยคนและคู่เนี่ยน่าจะอยู่ในสภาวะที่เรียกได้ว่า ก็พยายามปรับตัวเข้าหากันเยอะประนีประนอมกันเยอะ แล้วอยู่ในสภาวะที่ถามว่าตัดขาดกันหรือยังนะสำหรับคนที่มีคู่นะ กับความรักความสัมพันธ์พี่มองว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมันเรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ยากลำบากเหมือนกันที่คุณและคู่เนี่ยจะสื่อสารจะจะใช้เวลาร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันมีความรู้สึกว่ามันมีความตึงเครียดอยู่ในนั้นในความสัมพันธ์ อาจจะด้วยเรื่องของการงานการเงินเข้ามากดดันความรักความสัมพันธ์ชีวิตคู่ของคุณก็ได้นะคะ แต่สภาวะปัจจุบันเนี่ยได้ The Emperor ขึ้นมาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือ มีคนที่มีลักษณะเป็นหัวหน้างานนะคะ คนมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต หรือคนที่อายุเยอะกว่าเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนตัวคุณอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นอย่างที่พี่บอกไปแล้วเนาะมันมีบางสิ่งบางอย่างจบลงแบบฉับพลันกระทันหันนะคะ แล้วทีเนี้ยสิ่งเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนมีไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมา แต่ว่าเนี่ยคุณต้องผ่านจุดที่ว่าคุณต้องแบกรับความรู้สึกที่มันหนักหน่วงเนี่ยไปให้ได้ก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะ ซึ่งความรักครั้งใหม่ที่จะกำลังจะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่เรียกได้ว่าคุณและเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่เท่าเทียมกันกันแล้วกัน มันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากกว่ารับเหมือนที่ผ่านมา ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ไพ่บทสรุปเป็นไพ่ Three of Pentacles อย่างที่พี่บอกนะ Energy คนโสดได้เป็นไปได้สูงมากๆ ที่จะรู้จักจากการที่ไปออกงานสังคมนะคะ จากเพื่อนแนะนำมาให้ติดต่อพูดคุยกันก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่พี่อยากจะแนะนำเนาะสำหรับคนที่มีคู่ แล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็น พี่อยากจะให้ชวนกันเนี่ยไปไปเติม energy ความรักความสัมพันธ์ที่มันตึงๆเครียดๆอยู่เนี่ยให้มันมีมีมีแรงดึงดูดเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งเพราะพี่มองว่าสภาวะความตึงเครียดระหว่างคนและคู่เนี่ยมันชัดเจนและสูงมากๆเนาะซึ่งไม่แน่ใจว่าจากอะไรสำหรับคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นไม่ใช่เพราะความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นในลักษณะของการเงินหรือการงานอะไรเข้ามากระทบนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยซะมากกว่านะคะอืมอันนี้นะคะเป็นภาพรวมของความรักจากการอ่านไพ่เนาะโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะ มีคนเข้ามา แต่ว่าต้องพยายามนะคะ อดทน ฝ่าฟัน อุปสรรคปัญหานี้เข้าไปได้ มีไพ่ Six of Pentacles เข้ามาขนาดนี้เนาะอืมมันเป็นความรักที่เรียกได้ว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนกันแล้วกัน มันจะเกิดความแฟร์ในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความคิดทัศนคติมันจะ balance กันได้เนาะเป็นไพ่ Six of Pentacles ขึ้นมาด้วยเนาะอืมทีนี้เนี่ยพี่ขอเปิดไพ่นะคะให้อีกสามใบ โดยแยกเป็นคนมีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไร แล้วก็คนมีคู่มีประเด็นแล้วก็คนโสดนะคะ อุ๊ปส์ใบนี้ อืมเห็นไหมไพ่ Ace of Swords ขึ้นมา ปัญหาอุปสรรคของคุณและคู่สำหรับคนที่มีคู่ไม่ได้มีประเด็นเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่พี่มองว่ามันจะน่าจะเป็นในเรื่องของ สภาวะแวดล้อมรอบข้างที่มากระทบเนี่ย ความสัมพันธ์ ของคุณและคู่มันเลยทำให้มีความรู้สึกตึงๆ แข็งๆใส่กันเนี่ยนะ ซึ่งถามว่ามันจะผ่านจุดจุดนี้ไปได้ไหม Ace of Swords ขึ้นมาเนี่ยผ่านไปได้นะคะ ผ่านไปได้แน่นอนเนาะ ทีนี้คนมีคู่ที่มีประเด็น มีโอกาสมากๆนะคนมีคู่เนี่ยนะเนี่ยเป็นไพ่โชคลาภขึ้นมาเนี่ย คู่อาจจะนำพาโชคลาภมาให้ก็ได้นะคะ บางคนดีลอยู่กับต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือคนที่มีอายุต่างกันเยอะเนาะ ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็น โอเค พี่สัมผัสได้ละ อ่า King of Coins คนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ย เดี๋ยวเร็วนี้คุณจะได้รับข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนนะคะ แล้วก็ซึ่งมันจะชัดเจนและมั่นคงแล้วมันก็จะเคลียร์ชัดมากขึ้นนะ จากที่ผ่านมาที่มันไม่ชัดไม่เจนเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างมันจะชี้มันจะเคลียร์แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ คนโสด Knight of Swords อ๋อ energy คนที่เข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นคนธาตุลมนะคะ คนโสดนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ซึ่งเป็นคนที่มีลักษณะเรียกได้ว่าเป็นคนตรงๆก็แล้วกัน ชอบฉันก็บอกว่าชอบ จีบก็บอกว่าจีบไม่อ้อมค้อมนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนลักษณะแบบนี้เลยเนาะ อาจจะแบบ คำพูดคำจาอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณนะ หรืออาจจะเป็นคนลักษณะเดียวกันคุณก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้เนาะ เพราะว่าคิดว่าเป็นคนเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ยนะ คนโสดมี energy มากๆที่จะเจอคนแบบนี้นะคะ คนมีคู่ที่มีประเด็นเร็วๆนี้จะได้เคลียร์ชัดปัญหากับบางสิ่งบางอย่างที่มันคาราคาซังมานานนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการเคลียร์ได้แบบเรียกได้ว่าปิดจบแบบมั่นคงและหยุดอยู่แค่นี้กับปัญหาที่เป็นอยู่ เพราะว่ามันมันเข้าซีซั่นใหม่แล้วค่ะ ดาวใหญ่ๆมันย้ายเข้าสู่ลัคนากุมราศีกุมเนาะ เรียกได้ว่าเหมือนมันเป็นวัฏจักรที่เราจะต้องก้าวสู่วงจรใหม่ของชีวิตเลยก็ว่าได้ในทุกๆเรื่องนะคะ ทีนี้เนี่ยพี่ขอถาม Romance Angel หน่อย ให้สำหรับ สามสถานะ โอเค คนมีคู่ค่ะ Children คนมีคู่ที่มีประเด็น Keep an open mind คนโสด Finance and careers อ่ะ ทีนี้พี่จะอธิบายให้ทีละใบ สำหรับคนมีคู่ไม่ได้มีประเด็นอะไรได้ไพ่ Children Your love life is being affected by children อ่า นะคะ สำหรับคนที่มีคู่เนาะ อย่างที่พี่บอกอะ energy พยายาม ใครที่พยายามอยากจะมีลูกนะ คนที่มีครอบครัวแล้วเนาะ มีโอกาสมากๆที่จะมีข่าวดีนะคะสำหรับคนที่แบบคบกันมานานแล้วพี่มองว่าช่วงพักหลังๆเนี่ยลองทำอะไรที่มันดูแบบเหมือนจีบกันใหม่ไหมทำอะไรแบบเด็กๆแบบ ให้มันเหมือนเด็กๆเหมือนจีบกันใหม่อีกครั้งไหมให้ความรักมันดูแบบหอมหวนหรือหอมหวานเหมือนเมื่อก่อนที่จีบกันใหม่ๆนะคะ หรือการที่แบบไปพาหลานๆไปเที่ยวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กๆนะมันจะทำให้คุณสองคนเนี่ย มันกลับมามี passion ต่อกันอีกนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเขาบอกว่า keep an open mind your soulmate may differ from your usual types of expectations um, and expectation เขาบอกว่าเนื้อคู่ของคุณเนี่ย มันจะมาจากเรียกได้ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรง ตรงสเปคตามที่คุณต้องการสักเท่าไหร่เนาะหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจของคุณไม่ว่าผลลัพธ์กับความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณไปสักทุกเรื่องแต่เขากำลังจะบอกว่า นะคะแค่เปิดใจยอมรับมันบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังว่ามันจะให้มันเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะนำพาคนที่เขาคิดว่าเป็นเนื้อคู่คุณเข้ามาในชีวิตคุณก็แล้วกันเนาะอันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกมานะคะ อันนี้เป็นสำหรับคนโสดเนาะคุณได้ไพ่ finance and careers financial issue are a factor in your love life right now เขาบอกว่าสำหรับคนโสดนะถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้พร้อมอะไรที่จะมีความรักความสัมพันธ์ก็ไม่เป็นไรปล่อยฟรีไปเลยเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยู่แล้วแต่ถ้าคนที่ไม่อยากจะมีใครนะก็จะเรียกได้ว่าหันไปโฟกัสในเรื่องของการเงินแล้วก็การทำงาน ก่อนก็ได้เนาะแล้วความรักค่อยมาโฟกัสทีหลังนะคะทีนี้ขอถาม บทสรุปให้อีกสามใบ คุณจะได้ไพ่อะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเค คนมีคู่ คนมีคู่ที่มีประเด็น คนโสดโสดโสดอยู่ตรงนี้ อ่ะคนมีคู่คุณได้ไพ่ outdoors เห็นไหม outdoor เนี่ยแค่คำแรกพี่ก็รู้แล้วว่าออกไปใช้ชีวิตด้วยกันบ้างบางทีอย่า เคร่งเครียดมากเกินไปชวนกันไปเที่ยวบ้างนะคะอ่ะมาดูกันว่าใช่ไหม Go outside อ้าวเห็นไหม Get some fresh air and connect with nature to relieve stress and gain new creative idea พี่ยังไม่ได้อ่านนะไพ่นะเมื่อกี้พี่พูดจากเซนเนาะแล้วไพ่มันบอกว่า get go outside คือออกไปข้างนอกไปสูดบรรยากาศที่มันแบบสดชื่นสดชื่นหน่อยไปสัมผัสกับธรรมชาติเห็นไหมปลดปล่อยความที่มันแบบตึงเครียดหรือความรู้สึกที่มันแบบไม่ดีออกไปเนี่ยแล้วก็รับพลังงานหรือ refresh ตัวเองมาใหม่นะแล้วก็ มันจะทำให้คุณมีแนวคิดอะไรดีๆ ในการวางแผนชีวิตคู่หรือวางแผนอนาคตเนาะนี่เห็นไหม มันสอดคล้องกับสิ่งที่พี่คิดเลยนะคะ ต่อไปคนมีคู่ที่มีประเด็นคุณได้ไพ่ Spiritual Understanding I am bringing your esoteric information and symbols and helping you understand spiritual truth เขาบอกว่า ความรู้สึกบางทีเนี่ยคุณจะมีเซนส์อยู่แล้วแหละ ความรู้สึกลึกๆข้างในความต้องการของคุณมันคืออะไร แค่ให้เข้าใจธรรมชาติของมัน เข้าใจสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะนำทางให้คุณเนี่ย ได้รับรู้ความจริง ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังจะ guideline บางคนอาจจะได้รับรู้ในเรื่องรูปแบบของความฝัน ในรูปแบบของความรู้สึก หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาจะนำพาให้คุณได้รับรู้ความจริงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าแล้วเขาจะช่วยให้คุณดลบันดาลใจให้คุณเนี่ยปรับ balance และทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และคุณก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะ ยอมรับความเป็นจริงได้และเขาจะช่วยเหลือ guideline นำทางทางที่ถูกที่ต้องที่ควรให้คุณนะคะที่รัก อย่างที่พี่บอกแหละเดี๋ยวดาวอาทิตย์มันจะอยู่เข้าราศีมังกรเนี่ยความจริงมันจะถูกเปิดเผยสำหรับบางคนเนาะ ต่อไปคนโสดคุณได้ไพ่ Life Revealed Take inventory of your life and resolve to change or heal anything that is unbalanced เขาบอกว่า ปรับคุณภาพชีวิตไหม ปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตไหม เขาบอกอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต เปลี่ยนรูปแบบการสไตล์ คือบางคนอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานมากเกินไป หรือโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งมากเกินไปเนี่ย เขาบอกว่าให้คุณ balance นิดนึงเนาะ บางคนเนี่ยยุ่งยุ่งกับงานจนไม่มีเวลามาสนใจตัวเองอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหม แม่หัวฟูของพี่ เข้าใจใช่ไหม คือบางทีมันจะมีคนที่แบบแอบมองแอบชอบคุณอยู่ แต่คุณแบบไม่ได้ไปโฟกัสไง คุณก็เลยไม่เห็นทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกว่า balance นิดนึงนะ เออ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะนำพานะคะ เนื้อคู่หรือคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณให้เนาะ อันนี้เป็นภาพรวมของผลการทำนายของชาวลัคนากุมหรือราศีกุมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมนะคะ เป็นปี incredible นะคะ ก็คือเป็นปีที่แบบสุดๆยอดสุดยอดที่สุดเท่าที่เคยมีมาเนาะ ให้สุขสมหวังในเรื่องของการงานการเงินความรักเนาะ ปีที่แล้วเนี่ยมันหนักหน่วงมากเรียกได้ว่าโดนซ้อมหนักมากนะ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณได้นะคะ เติบโตขึ้นในเรื่องของความคิดและจิตวิญญาณ ได้มองเห็นอะไรที่มันแบบเป็นชัดเจนขึ้น มองโลกแห่งความเป็นจริงเนาะ คุณจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ จะเป็นปีที่คุณได้สุขสมหวังในความรัก บางคนมีข่าวดีด้วยนะ ถ้าใครมีข่าวดีมาบอกพี่ด้วยนะคะ ที่รักค่ะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก็คือประจำเดือนวาเลนไทน์นั่นเอง เดี๋ยวพี่ไปคิดดูก่อนพี่จะทำคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษพิเศษไหมเนาะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่พี่อัปโหลดให้ใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า เอ้ยมีอะไรก็คอมเมนต์ได้เนาะเออใครมีข่าวดีมีอะไรมาบอกพี่เนี่ยบอกได้นะ เดี๋ยวพี่เอ่อถ้าพี่บางทีพี่ก็จะตอบนะพี่ก็จะแบบ แต่พี่จะอ่านทุกคอมเมนต์นะ พี่จะกดไลค์กดไลค์กดไลค์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าพี่ตอบได้พี่จะพยายามตอบนะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่พี่แบบทำคลิปอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็ไม่ได้มีเวลาไปแบบโฟกัสอะไรมากเนาะ แต่ก็ให้อภัยพี่นะ แต่พี่เห็นคอมเมนต์ทุกคนนะคะ นะ ก็พบกันใหม่คลิปเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ